รักพี่ครีมจุ๊บพี่ครีมเหรอรักพี่ครีมรักพี่ครีม รักพี่ครีมค่ะ โอเคครีมคอกพังครีมคอกพัง ผู้อยากรู้ผู้อยากเห็นค่ะอย่างเชิงอย่างเชิง อ่ะกอดกอดจุ๊บจุ๊บพี่ครีมจุ๊บพี่ครีมจุ๊บพี่ครีมไหนอ่ะจุ๊บพี่ครีมยังไงจุ๊บรักพี่คร
จะลองีด้วยกินจะลองด้วย
ม
กินแล้วป่ะ
ทีครั้ง เฮ้ยรัก รักพี่ครีมเฮ้อ อยากเล่นกับพี่พี่ เอาละอยากเล่นกับพี่พี่แล้ว ครีมคอกพัง เออ พี่มีเสียงคนเดียวที่ไหน
กินจะกินนะ
เดี๋ยวเวลานะตัวเวลากลัว เวลากลัวนะคะ โชว์พี่ครีมเหรอลูกหืม เออ เออ อะไร ไม่ลง โอ้ยจักรแลน ครีมเข้าเลยครีมเข้ามาหาน้องเลยครีมเลย โอ้วนนะอยากเข้ามาหาน้อง ทางนี้วิ่งหนี ทางนี้วิ่งไปหาทางนี้วิ่งหนีโอ้กะ หาทางเข้าหาทางเข้า ข้ามอะไรครีมยกขาข้ามอะไรลูก เออ รักน้องรักน้องเก๋กลัว หัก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  คอกแตกแน่วันนี้ หัก คอกแตกแน่คอกแตกแน่เก๋เก๋หักหักนี่แหละแม่แม่ขาคอกไม้จะรอดไหมนะคะ ฮะ เจ็บไหมนะฮะฮะ
เค็ม ไอ้เค็ม
วันนี้พ่อแอดได้ซ่อมรั้วบ้านแน่นอน
มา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 
นี่พ่อแอดได้ซ่อมรั้วบ้านแน่นอน เล่นกับน้องอ๋อโอเคโอเค เอาเล่นกับน้องนะน้อง คนนี้อะไรเนี่ย คนนี้งงอ่ะ เน่าละเน่าละคือละ
เค็ม
แล้วก็ เฮ้ยจอมขวัญกลัว เฮ้ยจอมขวัญเสียงพี่ครีมสยบทุกอย่างเลยนะขวัญนะ โอ้ยแม่ลูกรักกันนะ น้องก็อยากเล่นกับพี่ จัดไป พังหรือรอดเก๊แล้ว
เอ็ม
หักแล้วหักแล้วไม่รอดแน่พังแน่นอน
ไม่ไม่ไม่ไป
โอ้ลายนั้นก็ใช่เด้อนะโครมใส่น้องเลยนะลูกนะหักเลยนะน่ะ คอกพังนะคอกพังนะ
เย้ ไปแล้วไปแล้วขวัญไปแล้วพี่ไปแล้วขวัญ
พี่คิมไปแล้วพี่คิมไปแล้ว
พี่กินไปแล้วขวัญ
พี่คิมไปแล้วขวัญ พี่คิมไปแล้ว ขวัญ พี่คิมไปแล้วขวัญเถื่อนแน่ ป้าป้าป้า รักน้องหน่อยวะ น้องวิ่งหนีทะเล็กวิ่งหนี โชว์เลยโชว์ จอมขวัญนะว่า หักหักหัก หัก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 โดนแน่
ไอ้ยังน่าเกี้ยงเนี่ยฮะ
ฮะ
เฮ้ยมา
โอ้วิ่งหนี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 โอ้โอ้โอ้ ใครดูนะตอนแรกไม่กล้า ลืมดู
เอ๊ะเอ๊ะ
โอเค เออ พังแน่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 ว่าอะไร ว่าไงจอมขวัญ สนุกไหมคะ สนุกไหมเอ่ย อุ้ย ว่าไง ฮะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่โชว์เลยค่ะนอนโชว์เลย โอเค พ่อ จอมขวัญแบน ขาล้างนะ ซ้าย ขอบคุณค่ะนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามชุลมุนวุ่นวายนะคะของครอบครัวพี่ครีมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยมาจากไหนนี่ มาจากไหนสวัสดีค่ะ